สวัสดีครับ เมนูนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญเลยนะครับของการบรรยายวิชากลยุทธ์ เพราะอะไรเลยครับ ลองดูนะครับว่าชื่อเมนูนี้ชื่ออะไร เป็นการแบไต๋เลย แต่เป็นการแบไต๋ที่ผมจะสร้างขุนพล เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเลยสำหรับผม เพราะว่าผมตั้งมาเป็นองค์กร ถ้าเป็นองค์กรแล้วต้องมีบุคลากรนะครับ แล้วคุณสมบัติและภาระหน้าที่ของบุคลากรเนี่ยจะต้องมาแบ่งปันช่วยกันทำงานนะฮะผมจะใช้กี่คนแต่ละคนทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายค่อยๆว่ากันไปนะครับ ในแต่ละหน้านี้นะฮะผมมาเริ่มต้นเท้าความนะครับว่าเดิมนะฮะที่เราพูดกันถึงเมนูที่แล้วเนี่ยก็คือว่าคนที่เดินออกมาเนี่ย เขาอยากรู้ว่า ขุนพลนี่มันคืออะไร แล้วเกี่ยวอะไรกับเขานะครับคำตอบเช่นเดิมก็คือว่าผู้ช่วยบอกไม่รู้สิ เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำหน้าที่อธิบายเรื่องต่างๆ เล่าให้เขาฟังนะครับ อยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังตรงนี้ แล้วก็จะได้มีใจที่จะเข้ามาร่วมทีมกันนะฮะ ผมเชิญนะครับ เข้ามาร่วมเป็นทีมทำงาน เราอาจจะต้องเสียสละบ้าง อาจจะมีภารกิจบางอย่างนะครับ ที่นอกเหนือจากสมาชิกทั่วไปจะต้องทำนะฮะคราวนี้คนที่มาอยู่เนี่ย ผมอยากจะบอกว่าถ้าต้นสายตอนนี้ถ้าเราเข้าไปในบริษัท แล้วเราเข้าไปเป็นต้นสายนะครับ จะเป็นต้นสายของบริษัทที่มียอดน้อยมากนะครับ แต่แล้วเนี่ยเราเองจะต้องเข้าไปสร้างยอด คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่ในต้นสายที่ผมบอก แต่มันเป็นต้นสายของบริษัทคู่ขนาน เราไม่ต้องสร้างยอด เพราะว่ายอดของบริษัทเขามีเดือนละหลายร้อยล้านอยู่แล้ว เรามีหน้าที่เข้าไปเจาะเซฟตรงนี้ นะครับ คราวนี้การเจาะเซฟตรงนี้เนี่ย ผมมียุทธวิธีต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้ว อย่างที่ผมเล่ากลยุทธ์ให้ฟังนะครับ คราวนี้ คนที่จะมาทำให้กิจการคู่ขนานของเราเนี่ย มีความมั่นคงและคู่ขนานไปได้ตลอด ผมอยากจะให้มีทีมงานเข้ามาช่วย แล้วทีมงานที่เข้ามาเนี่ย นะผมเรียกว่าเป็นขุนพลของผมก่อนเลยล่ะนะครับ ผมการันตีเลยว่าขุนพลทั้งหลายเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าดูกันจากเรื่องแรก ๆ คือว่าจากคนที่ผมโพสต์เนี่ย ถ้าผมมีขุนพลแล้วเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องโพสต์คนเข้ามาเพิ่มให้มาต่อผมเลย นะครับ แล้วแม้แต่เป็นขุนพลเองก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องต่อผม อย่างที่เราคุยกันว่า Manager Franchise เนี่ยทุกคนเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีแบบแผนในการทำงานและพัฒนากิจการตัวเองอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยดูแลให้คำแนะนำนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีกิจการ เราก็ต้องมีการเริ่มต้นใช่ไหมครับ ในการเริ่มต้นเดือนแรกเนี่ยผม offer ให้อยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผม offer ให้เนี่ยมีทั้งยอด offer จากผมนะครับ แล้วก็มีทั้งส่วนที่ผมโพสต์เข้ามาอีกนะฮะที่จะเป็นคนที่เข้าไปต่อ แล้วทีมงานชุดแรกเนี่ย เป็นเหตุผลสำคัญของผมเลย ที่จะต้องทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขาจะเป็นทีมงานต้นแบบ ทีมงานต้นแบบเนี่ยก็คือเขามีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 50,000 นะครับซึ่งจะใช้เวลาภายใน 1 ปีรายได้เขาก็จะเสถียรละนะครับส่วนปีที่ 2 ที่3เนี่ยเขายังยึดถือวิธีการทำงานในแบบเดิมแต่ในปีที่ 2 ที่3เนี่ยโอกาสที่ จะไปแตะหลักแสนมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะฮะภาระหน้าที่ในการเป็นผู้นำชัดเจนมากตอนนั้นนะครับเดือนที่ 1 เดือนที่2เนี่ยผ่านเดือนที่ 1 เข้าสู่เดือนที่ 2 เดือนที่ 2 ก็ได้กิจการนะครับในเดือนที่ 2 เองก็ตามเนี่ย การ offer ยังไม่หยุดนะครับ การ offer ตรงนี้เนี่ยจะดูแลจนกระทั่งถึง ชั้นลูกและชั้นหลานของขุนพลเลยทีเดียวนะครับดูสิทธิ์ในการแข่งขันให้ดีนะครับคนที่เป็นขุนพลเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยได้คลุกคลีนะครับได้ใกล้ชิดแลกเปลี่ยนความคิดทัศนคติต่างๆในการทำงาน ทำให้เราสามารถจะมองเห็นแววว่าเราจะส่งใครเข้าไปชนะการแข่งขันนะครับคติของเราคือ ถ้ารบต้องชนะ แล้วผมทำได้อย่างนั้นมาตลอดนะฮะ ตอนนี้ผมพูดถึงเรื่องขุนพลไปแล้วเนี่ยตัวขุนพลเองก็ อยากจะรู้ว่าถ้าฉันอยากจะเป็นขุนพลเนี่ยฉันต้องมีคุณสมบัติยังไง อย่างแรกนะฮะคุณสมบัติคือไม่จำเป็นต้องเน้นคุณสมบัติ เน้นแต่ความตั้งใจว่าเราจะเข้ามาเจอเพื่อนจะเข้ามาร่วมทีมมีเจตนารมณ์ในการที่จะตั้งองค์กรและช่วยเหลือผู้คนด้วยกันนะครับมีความคิดว่าเข้ามาแล้วยังไงก็ได้เพื่อนยังไงก็ได้ความรู้เพิ่มยังไงก็ได้กิจการที่ไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะงานต่างๆเนี่ยจะมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับงานบริหารงานจัดการงานดูแลข้อมูลงานดูแล เกี่ยวกับทีมงานงานดูแลเกี่ยวกับ IT กลไกต่างๆหรือแม้แต่งานเกี่ยวกับซอฟต์แวร์หรือการสอนหรือการพัฒนาโรงเรียนหรือการจัดเวิร์กช็อปในภาคออฟไลน์นะในภาคออฟไลน์พอจัดเวิร์กช็อปเนี่ยต้องมีทั้งพิธีกร วิทยากร ผู้ช่วยด้านต่างๆแค่นี้ก็ผมบอกได้เลยว่าทีมงานเราต้องใช้เยอะจริงๆนะครับเว้นแต่ว่าเราไม่ต้องการโต เราต้องการเป็นองค์กรเล็กๆทำงานสบายๆอยู่กับบ้านซึ่งไม่ใช่เราช่วยคนได้น้อยมากผมคิดว่า เรามารวมใจกันก่อน แล้วค่อยแบ่ง งานกันทำ นะฮะเพราะนั้นเมื่อเราแบ่งแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาภายหลังนะครับในอนาคตจะมีคนตามเข้ามาเรื่อยๆพวกเขาจะได้งานที่ดีจะได้ทำงานสะดวกตามที่เราปูทางเอาไว้ให้ เห็นไหมครับ ขุนพลต้องทำอะไรบ้าง ตรงนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับเอาใจมาก่อนนะครับเรื่องความสามารถไม่ต้องห่วงนะครับผมคิดว่า ผมสามารถที่จะจัดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยที่มีใจเข้ามาแล้วเนี่ย เข้ามาทำงานได้ด้วยความสุข อย่างน้อยๆเนี่ย งานที่จะเป็นหลักก็คือ ความเป็นเพื่อน ให้ความเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่จะเป็นงานหลักของทีมเลยนะครับเก่งไม่เก่งไม่เป็นไร เราไม่ต้องเก่งเอาให้ระบบมันเก่งนะครับ โทรมาหาผมหรือให้ผมโทรไปได้ทั้งหมด นะครับ เพียงแต่ว่าให้เราติดต่อกันให้ได้นะฮะโทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราติดต่อกันได้แล้วนะฮะผมเองเนี่ยจะส่งรายละเอียดต่างๆไปให้ เรื่องความผูกพันเนี่ยไม่ต้องห่วง มันเป็นเหมือนกับข้อตกลงทางใจนะครับ ว่าเราตกลงอะไรกับเพื่อน ไม่จำเป็นต้องร่างสัญญา ไม่จำเป็นต้องทวงถามต่างๆ เป็นความผูกพันกันนะครับ เมื่อเป็นทีมงานด้วยกัน ความรับผิดชอบมี แต่บางครั้งอาจจะมีการสลับงานนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ยกเลิกได้แก้ไขได้ ไม่ต้องห่วง ต้องทำงานด้วยความเข้าใจกันนะครับ คราวนี้เว้นเสียแต่ว่าเมื่อเรามีการตกลงงานแล้วจะมีการสตาร์ทงานต่างๆ ความรับผิดชอบต้องสูง นะครับ กรอกรายละเอียดเล็กน้อยให้ผมนะครับ หลังจากที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยจะมีช่องกรอกนะครับ กรอกมาตรงนี้จะเป็นช่องกรอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่เข้าร่วมทำธุรกิจนะครับ จะเป็นช่องกรอกของทีมงานที่จะเข้ามาช่วยกัน เป็นความสมัครใจนะครับ แล้วก็ เข้าได้ออกได้ไม่ต้องห่วงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย เรายังได้พบกันบ้างนะครับ กรอกให้ละเอียด และเดี๋ยวพอผมโทรไปคุยพอเราคุยกันแล้วเนี่ย ผมจะเมล job description ว่า ตรงนี้เหมาะไหมตรงนี้ทำได้ไหม ถ้าทำในส่วนนี้เนี่ยรายละเอียดจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆ อาจจะต้องพบปะกันบ้างนะครับ ส่วนในเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ คุณพลจะได้สิทธิ์อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ก่อนที่จะได้สิทธิ์ต่างๆ ตามที่ผมจะผลักดันเนี่ยนะครับ ให้ดูว่าผมเตรียมอะไรไว้ให้บ้าง ตรงนี้เนี่ย จะเป็นปกนะครับ ปกของแฟนเพจเนี่ยผมออกแบบไว้เป็นร้อย นะครับ ออกแบบไว้เป็นร้อย ตรงปกเนี่ยมีความสำคัญนะครับสำคัญตรงไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง แต่นอกจากปกที่เราจะสร้างแฟนเพจให้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมี Two Package ซึ่งเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจนะครับว่าเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ย เวลาเราโพสต์แรกๆเนี่ยนะครับ ให้โพสต์ตามแบบแผน แล้วค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะครับพอเราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะพอทำ คอนเทนต์ของเราเองนะครับ ทั้งภาพนิ่งวิดีโอ เรา branding ตัวเองเป็น แต่เมื่อ branding ตัวเองแล้วเนี่ย มันต้องมีจุดหรือตำแหน่งต่างๆนะครับ ในการเปิดเกมธุรกิจ ก็คือเข้าไปที่ web form page ซึ่งตรงนี้เนี่ย web form page เนี่ยผมเซตให้ แต่ละคนแต่ละแคมเปญเนี่ยผมเซตไว้ให้แล้วนะครับ เราจะมาใช้ตรงไหนนะครับ ผมจะเปิดให้ดูต่อนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องของ การที่เราเองเนี่ย มี web form page แล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเห็นตรงที่ผมเลื่อนขึ้นมาไหมครับ คลิกเพื่อเข้าเรียนฟรีที่นี่ ตรงนี้ฮะเป็นลิงก์ เมื่อคลิกลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ web form page ใน web form page จะมีช่องกรอกให้ ในเว็บฟอร์มเพจจะมีการเชิญชวนให้เข้าไปเรียนเพิ่มขึ้นนะฮะอธิบายต่างๆให้เราฟังนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าคนเขาจะไม่เข้าไปเรียน ตรงนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าคนเขาจะไม่กรอกเข้าไปเรียนนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บตังค์เลยนะฮะส่วนการที่คัดกรองให้คนที่กรอกเข้าไปเรียนแล้วสนใจธุรกิจเชื่อฝีมือครับสามประสานที่ผมคุยให้ฟังแบไต๋กลยุทธ์นั่นสุดยอดจริงๆผมเอาปกมาให้ดูนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วมีเป็นร้อยปกนะครับแล้วพอเราใส่ลิงก์เข้าไปเนี่ยนะครับทุกอันเนี่ยเมื่อดูแล้วก็ผมเชื่อว่า น่าจะเข้าไปเรียนนะครับ อันนี้เป็นปกที่ผมออกแบบไว้สำหรับขุนพลเลยนะครับผมใช้ปกตัวนี้เป็นแม่แบบเพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับแล้วก็มาเป็นขุนพลด้วยกัน นี่เฉพาะคนที่มีโอกาสเข้ามาร่วมงานในทีมก่อตั้งนะครับ ส่วนหลังจากนี้เนี่ย ผมเองไม่ได้รับตลอดนะครับเรื่องการรับขุนพลเนี่ยผมจะรับเพียงแค่ชั่วคราวตรงนี้เท่านั้นเองเป็นกรณีพิเศษเท่านั้นเองนะครับแม้แต่ใครฟังตอนหลังๆเนี่ยจะไม่มีช่องให้กรอกแล้วนะครับถ้าเราเห็นว่ามีช่องให้กรอกรีบกรอกมาเลยเพราะว่าช่องนี้จะยกออก หลังจากที่มีคนสมัครเข้ามา ไม่ต้องมากครับผมใช้คิดว่า10กว่าคนถึง20กว่าคนเนี่ย ทีมเราแน่นแล้วแล้วพอคัดกรองนะครับถ้าต้องการเพิ่มเราค่อยติดช่องกรอกเข้าไปใหม่ ดีไหมครับ เราจะเห็นว่า ถ้าคลิกลิงก์ไปแล้วนะฮะแล้วคนกรอกไปแล้ว อีเมล12ฉบับก็จะทำงานแบบ auto เลยแล้วตรงนี้ก็ฟรีค่าซอฟต์แวร์อีกนะครับไม่ต้องไปเสียให้ GetResponse อีกนะครับใช้ใน Account ของผมได้เลย ตอนนี้เพื่อนๆเห็นอย่างครับว่าการเดินเกมแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเองก็ใช้ทางเข้าตรงแฟนเพจก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมขุนพลเองเนี่ยจะได้ใช้ traffic อื่นก่อนคนอื่น นะครับในการที่จะเพิ่มคนที่สนใจเข้ามานะครับตอนนี้ทุกคนเนี่ยใช้ช่องทางในการเข้าไปสู่ช่องกรอกเนี่ยที่แฟนเพจด้วยกันเหมือนกันทุกคนเลยแม้แต่ตัวผมด้วยแล้วได้ผลดีมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาช่องทางตรงนี้มาให้เพื่อนๆใช้ชวนคนเข้าไปเรียนฟรี เห็นไหมครับใช้โรงเรียนเป็นมีเดียผมเป็นบุคลากรสำคัญของโรงเรียนในการสอนเพราะฉะนั้นไม่มีจุดไหนที่ ผิดพลาดเลยเราสามารถที่จะปูพื้นฐานตรงนี้ได้แน่น แล้วพัฒนาต่อยอดไปได้เหนือกว่าคนอื่นเยอะมากๆท้ายนี้นะครับ เชิญอีกครั้งนะครับ เข้ามาร่วมทีมกับเราถ้ายังเห็นช่องกรอก อยู่ข้างล่างเทปนี้นะครับแสดงว่ายังรับอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดต่อไปนี้ไม่มีช่องกรอกก็ถือว่ารอรอบหน้านะครับ ผมเซตเครื่องมือต่างๆไว้ให้เป็นร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ หลังจากที่เราเซตเครื่องมือแล้วเอาเครื่องมือไปใช้ทำยังไงก็ตามให้เกิดยุทธศาสตร์ดาวกระจาย แล้วช่วยเหลือให้คนไทยเข้ามาเรียน ได้ประโยชน์จากการที่เขาเรียนได้ประโยชน์จากการที่เขารู้นะครับแล้วลดความเสียหาย จากการทำธุรกิจไม่เป็นแต่โดดเข้าไปร่วมแล้วเสียเงินเปล่า ให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ หวังว่าคงจะได้เข้ามาร่วมงานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ